สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการหาเงินฟรีจากในของแอปพลิเคชัน GoNovel นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินด้วยนะ แล้วก็ไปดูในของตัวแอปนี้นะครับ ว่าทำงานหรือว่าหาเงินกันยังไงกันบ้างนะครับ เข้ามาในของตัวแอป GoNovel กันเลยนะฮะ ซึ่งตัวแอปนี้นะครับผมก็ได้ทำในของคลิปวิธีในการโหลด แล้วก็การสมัครนะฮะ ส่วนวิธีในการถอนผมก็ทำเอาไว้ให้ทุกคนดูแล้วเหมือนกันนะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจต่างๆ ก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในของเมนูในการหาเงินนะครับ หาเหรียญเอามาแลกเงินต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินก่อน ว่าถอนได้หรือเปล่านะครับ เพื่อให้ทุกคนแน่ใจว่าในของตัวแอปนี้มันจ่ายนะครับ แต่การที่เราถอนอ่ะผมคิดว่ามันก็คงจะไม่ได้ทันทีนะอาจจะต้องใช้เวลารอค่อนข้างนานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการกดไปตรงที่ถอนเงินได้เลยนะครับ มาตรงที่หน้าโครงฉากนะครับ กดเข้าไปนะฮะ และลองมันทำการดาวน์โหลดนะ ซึ่งในของตัวแอป GoNovel นี้นะครับ การถอนขั้นต่ำของเขาก็คืออยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น 200 แล้วก็ 400 กับ 900 บาทนะฮะ ซึ่ง 200 นี่มันก็เยอะเกินไปนะ ซึ่งขณะผมยังเก็บได้ไม่ถึง 200 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการกดถอนไปที่ 10 บาทละกัน ส่วนการถอนเงินก็ถอนช่องทางอื่นได้ PayPal เติมเงินมือถือต่างๆนะ กดไปตรงที่ 10 บาทนะครับ และกดไปตรงที่ถอนเงินตอนนี้นะฮะ กดเข้าไปได้เลย ถ้าตอนแรกถ้าเรายังไม่ได้ทำการ ถอนครั้งแรกนะครับ ก็จะมีช่องให้เราทำการใส่เบอร์ True Money Wallet นะฮะ ก็ให้เราทำการใส่เบอร์โทรของ True Money Wallet เข้าไปนะ แล้วก็กดยืนยันต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผมทำการกดส่งนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับเขาบอกว่าถอนเงินสำเร็จแล้วนะ กรุณารอภายใน 1-7 วัน ดูว่าภายใน 1 อาทิตย์เนี่ยเงินจะเข้าวันไหน ก็รอไปก่อนนะครับ เรียบร้อยฮะ ส่วนประวัติการถอนของเรานะฮะ มันจะอยู่ข้างบนนะ ประวัติการถอนเงินของเราจะอยู่ข้างบนนี้ กดไปดูกันได้เลยนะครับ กดเข้ามาแล้วนี่เห็นไหม นี่ครับ ประวัติเหรียญต่างๆ ว่าเราได้รับเหรียญมาวันที่เท่าไหร่กันบ้าง และมาตรงที่บันทึกการถอน ตรงนี้เลย ซึ่งผมเคยถอนไปแล้วนะครับ ก็คือถอน 50 สตางค์ 6 บาท แล้วก็ 3 บาทนะครับ ส่วน 10 บาทนี้ก็กำลังรออยู่นะ สถานะกำลังรอ ถ้าถอนเข้าก็เขาก็จะบอกว่าซื้อหรือว่าซื้อขายสำเร็จแล้วนะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้รับเงินเขาบอกว่ากำลังรอนะฮะ ประมาณนี้เลยการถอนเงินนะครับ แต่ใครที่ไม่เข้าใจนะ การถอนช่วงแรกๆอาจจะมีงงหน่อยนะว่าต้องใส่อะไรบ้างนะ แต่ก็คงไม่ได้ยากหรอกแค่ใส่เบอร์โทรของ True Money Wallet เท่านั้น มาดูในของการหาเงินในของตัวแอป GoNovel นี้กันเลยนะครับ มาตรงที่รางวัลกันเลยนะฮะ นี่เลยนะฮะรางวัลตรงนี้ถ้าเราสมัครมาปุ๊บนะฮะก็จะมีเมนูตามนี้เลยนะฮะก็คือเปิดสมบัตินะครับหมุนสปินนะแล้วก็เปิดกล่องพวกนี้ แล้วก็เมนูในการเช็คอินต่างๆอยู่ตรงนี้เช็คอินรับเหรียญเอาไปแลกเงินนะครับ กดเข้าไปนะก็เช็คอินเข้าไปได้เลยนะยิ่งเช็คอินนานๆนะครับยิ่งเช็คอินต่อเนื่องนะฮะเราก็จะได้รับเหรียญยิ่งเยอะ ขึ้นไปอีกนะฮะนี่เลยนะคืออันนี้ผมเช็คไปแล้วนะครับ ต่อมาการหมุนสปินนะฮะถ้าเรายังไม่หมุนก็กดไปหมุนได้ ก็ง่ายๆแหละมันคงไม่ได้ยากอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นแอปในการหาเงินแบบง่ายอยู่แล้วถ้าใครที่เคยทำในของพวกแอปนี้มันก็คงจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ1วันเขาให้เราทำการหมุนสปินได้10 ครั้งนะฮะถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆก็ทำการดูวิดีโอและหมุนต่อได้เลยนะฮะ นี่เลย ปั๊บกดกลับมา ส่วนเมนูนี้เขาบอกว่าทดลองเล่นเกมก็เข้าไปเล่นเกมมาไปทำให้สำเร็จ ปุ๊บกดเข้ามาก็จะพามาในของตัวหน้าเกมต่างๆนะให้เราทำการ โหลดเกมและเล่นตามเงื่อนไขของเขาให้ครบ ถ้าเราเล่นตามเงื่อนไขครบเราก็จะได้รับเหรียญนะครับ พวกนี้ ตามนี้ถ้าเราจะเล่นนะครับถ้าเราจะเล่นพวกเกมนี้แนะนำว่าให้เราเข้ามาในของตัวแอปนี้และให้เรากดมาในของหน้านี้และทำการกด เกมนะครับถ้าเราทำการโหลดเกมมาแล้วเกมมันจะอยู่ในของหน้านี้นะให้เรากดเข้าไปเล่นผ่านในของตัวแอปนี้ เราถึงจะได้รับเหรียญนะครับ กดเข้ามานะฮะนี่เลยเปิดการแจ้งเตือนนะฮะเปิดการแจ้งเตือนได้รับ200เหรียญ ก็เปิดได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีการขุดบัตรนะครับ ขุดบัตรเข้าไปนี่ตรงนี้ก็คือการขุดบัตรนะครับว่าเราขุดไปนะเราก็ได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินได้นะครับ ฟรีตลอดนะเขาบอกไว้ตามนี้เราก็ทำการขุดเข้าไปได้เลยดูว่าเราได้อะไรบ้างนะ ขุดเข้าไป ได้20เหรียญนะฮะ แล้วก็ขุดต่อได้เลยนะเขาจะมีจำนวนให้เราขุดนะครับว่าได้กี่ครั้งนะครับ เลย6ครั้งมีโอกาสที่เราจะขุดได้เงินถึง580บาทกันเลยนะ ก็ถ้าเราขุดได้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับนี่คือได้เงินเลยนะ580 บาทนะครับ แต่ก็ลองขุดเข้าไปนะเพราะว่า1วันเขาให้เราขุดได้6ครั้งเองนะฮะไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่ก็ลองดูนะ ลองเล่นไปเรื่อยๆเผื่ออาจจะได้นะฮะ นี่ส่งหลักๆก็จะได้ประมาณนี้20เหรียญเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับในของเมนูนี้ เมนูอื่นก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะฮะนี่เลยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนใครที่จะทำการเชิญเพื่อนนะครับให้เรามาตรงที่ข้างล่างนี้นะฮะเห็นไหม นี่เลยนะครับเชิญชวนเพื่อนนะครับ กดเข้าไปได้เลย แล้วรอมันโหลดแป๊บนึงนะฮะปื๊ดนะกิจกรรมในการเชิญเพื่อนนะครับรับ เงินเพิ่มนะ1,320 บาทนะฮะ ดูได้ถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนนะครับให้เรามาเจอตรงนี้ เชิญทันทีนะครับกดเข้าไป ปุ๊บให้เราทำการกดคัดลอกเนื้อหาหรือว่าก็คือคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วต่อไปให้เรามาตรงที่รหัสแนะนำของเรานะให้เราทำการกดครอบรหัสแนะนำของเราเข้าไป พอทำการกด ครอบเสร็จแล้วนะฮะถ้าเพื่อนของเราทำการสมัครมานะฮะให้เพื่อนของเรามาทำการกรอบรหัสแนะนำเพื่อที่เราจะได้รับ ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนและเพื่อนจะได้รับเหรียญฟรีๆนะครับเพื่อเอาไปแลกเงินนะฮะ ก็ให้เพื่อนมาตรงที่หน้าของฉันนะครับ และมาตรงที่กรอกรหัสเชิญ พอทำการกดมาแล้วนะก็จะโผล่มาในของหน้านี้แล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรานะฮะให้เพื่อนทำการใส่เข้าไปก็จะได้รับเหรียญต่างๆนะฮะตามที่เขาเขียนเอาไว้ว่า 3,000 เหรียญนะ มีเพียงแค่นี้เลยนะครับนะฮะ หนังสือต่างๆก็กดไปดูได้นะมันมีเมนูพวกนี้นะครับ ในของตัวแอป GoNovel นี้ก็จะเป็นในของแอปในการ อ่านข่าวนะครับแล้วก็ นี่เพลงเกมแล้วก็ได้รับเหรียญต่างๆนะ มีเลยแล้วก็เมนูของหน้าหลักตรงนี้นะครับกดเข้ามาปุ๊บ ไอ้พวกเหรียญเนี่ยคือเรากดรับได้เลยนะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะครับ ถ้าเรากดรับปุ๊บมันก็จะให้เราดูวิดีโอหรือไม่ก็รอประมาณ3วิแล้วก็กดกากบาททิ้งประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราจะอ่านนิยายกดเข้าไปได้เลยนะฮะนี่เลยก็ไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้นะ กดไปตรงที่อ่านต่อนะฮะ แค่เลื่อนนะครับแค่เลื่อนและดูข้างบนตรงนี้ให้ข้างบนตรงนี้มันเต็ม นะ มีเพียงแค่นี้เลยนะในของตัวแอป GoNovel นะฮะมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายหรอกแต่ว่า จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเนื่องจากว่าแอปนี้ มันใช้จำนวนในการถอนค่อนข้างเยอะใช้ได้อยู่แล้วก็หาเหรียญก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะฮะมันก็ค่อนข้างได้น้อย พอตัวเลยนะครับ ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนยังไงเราก็คงจะหาเหรียญได้ยากนะถ้าเราไม่ใช่ สายเชิญเพื่อนนะครับ แต่ก็ลองดูนะการเชิญเพื่อนก็คงเชิญไม่ได้ยากอะไรมากมายหรอกแค่ไปทำการนะครับ แชร์ลิงก์ต่างๆลงในกลุ่ม Facebook ในกลุ่ม LINE ต่างๆนะครับเมื่อกี้เราอ่านข่าวนะก็จะได้กล่องมาด้วยนะเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องดู อ่านนิยายนะครับปุ๊บเปิดดูนะฮะ นี่ก็จะได้กล่องมาได้รับเหรียญด้วยนะฮะ มันพามาในของหน้านี้เฉยครับ กดกากบาททิ้งฮะนี่เลยครับ ประมาณแค่นี้นะส่วนการถอนเงินเมื่อกี้ของผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้รับเงินหรือยัง คิดว่ายังเพราะว่ามันยังไม่มีข้อความเข้ามานะฮะ บันทึกการถอนอ่ะยังรออยู่โอเค ก็ประมาณแค่นี้เลยละกันนะครับในของตัวแอป GoNovel นะครับ ถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่ามันเข้าหรืออยู่หรือเปล่าหรือว่าถอนแล้วมันไม่จ่ายเงินอันนี้ไปดูในของคลิปวิธีในการถอนนะซึ่งผมทำตั้งแต่การถอนเงินจนมันเข้าเลยนะครับก็ไปดูกันได้ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับแต่อันนี้จ่ายเงินแน่นอนแต่ถ้ามันผมถอนแล้วครั้งนี้มันไม่จ่ายเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งมาให้แต่ถ้ามันจ่ายก็คงจะไม่ได้ทำนะ โอเคเนาะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมก็ได้ทำการรับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือก็คือตัวแอปทำการจ่ายเงินมาแล้วนะครับจำนวน10 True Money Wallet หรือก็คือ10 บาทนะครับ ในของตัวแอป GoNovel นี้นะฮะ นี่เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะของวันที่ 20 นะครับเวลา 10:01 น.นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในของตัวแอปพลิเคชันกันเลย พาทุกคนไปดูในของประวัติการถอนกันเลยนะฮะว่า มันยังกำลังรอหรือว่ามันซื้อขายสำเร็จแล้วนะครับ มาตรงที่ประวัติการถอนเหมือนเดิมเมนูทุกอย่างเหมือนเดิมกันเลย กดไปบันทึกการถอนนี่เลยครับสถานะก็ถือว่าโอเค ผมถอนไปในของวันที่ 19 นะครับเดือน 7 นะครับได้รับมาในของวันที่ 20 ถ้าตัวคลิปนี้ลงไปก็ประมาณวันที่ 21 นะครับ ก็ประมาณนี้ถือว่ายังจ่ายตามปกติใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็มาทำด้วยกันได้ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปวิธีในการสมัครวิธีในการผูกเบอร์ต่างๆก็ทำเอาไว้ให้หมดแล้วเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับ